สวัสดีค่ะ อุสาอีกเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้คลิปนี้คิดว่าอาจจะยาวกว่าหน่อยนะคะก็ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ ถ้าคิดว่าเป็นดีหรือยังไงก็เขียนคอมเมนต์ให้สายังไงติชม เดี๋ยวสาก็จะได้มาปรับปรุงเนาะ เพราะว่านี่สาก็เอามาแบ่งปัน เพื่อนๆที่มาอยู่ต่างแดนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่สาเคย พูดเปรยๆไว้ตอนท้ายคลิป บอกว่า มีเรื่อง ทะเลาะกัน ทำไมถึงไม่ใช่ว่าถึงลงถึงศาลเนาะมันถึงที่ตำรวจ อันนี้สาเหตุเป็นเพราะอะไร มันทำให้เราทำแบบนี้ก็เพราะ ก็คือว่าเป็นเพราะความกลัวนะคะ ที่ทำเป็นให้เป็นแบบนี้ที่เรา พูดไม่พูดไม่สื่อสารกันนะคะกับแฟนไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนตอนนั้น เขาเป็นคนที่โมโหร้าย แต่เขาก็อาจจะมีอะไรของเขาแต่เขาก็ไม่พูด แล้วผลสุดท้ายที่ลงเอยก็คงระบายที่เราทะเลาะกันก็ ถึงขั้น ลงไม้ลงมือกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นผลเสียทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็ ที่เขาทำไปเขาก็ขอโทษ แต่นี้ก็เลยอยากบอกเพื่อนๆว่าลูกๆอะไรที่เป็นผู้ชายอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็ธรรมดา เหมือนลิ้นกับฟันอะไรที่เขาว่ามันก็มี เสียดสีกันบ้าง แต่อย่าให้ขั้นถึงลงไม้ลงมือกัน แต่ถ้าถึงแล้ว มันก็เอากลับคืนยากนะคะที่ เหมือนอันนี้สาก็มาบอกให้ฟังก็เหมือนตัวสาเองแต่ถึงเขาจะขอโทษแต่ ปากเราว่าโอเคฉันยกโทษให้แต่ในใจเรายังเก็บเรายังเจ็บอยู่นะคะ นี่ก็เลยมาพูดให้ฟังว่า เป็นเพราะอะไร ข้อที่หนึ่งเรามีลูก เราก็อยู่ด้วยกัน พอมีลูกอยู่ด้วยกันแล้วทีนี้ เราเป็นคน ไทยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่ประเทศไหนก็ประเทศนั้นที่เรา ลูกไปโรงเรียนคือจะต้องมีการบ้านแล้วเราจะต้องสอนลูก แต่เรา แฟนเขาไม่ค่อยทำ ที่จะมานั่งแล้วก็
Det er et stort skap.
ติวให้ลูก
Så man skal lagre det, for du må ikke plass til noe i leiligheten.
เวลา แบบนี้นะคะ เป็นแต่สาที่พยายามช่วยลูกก็ใช้หนังสือ
Så de
ภาษาที่แปลนะคะ ไทย
kommer hjemme og skal
อังกฤษอะไรเงี้ย ก็มาช่วยการบ้าน แต่ทำไปแล้ว
Ja, de må komme til uka.
แต่ว่ามันก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ พอโตขึ้นแล้วทีนี้มันก็ยากขึ้น ตอนเล็กๆก็โอเคเราก็ช่วยได้ แต่พอเขาโตขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถช่วยเขาได้ ถ้าเกิดว่าพ่อเขาไม่ช่วยเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องที่ของสานะคะ
Spiste og på bar og
ทำไมที่สาบอกว่าทีนี้ก็มาเข้า ทำไมว่าถึงต้องถึงตำรวจ
Røyk, snus med glass, bar
เราทะเลาะกันที่บ้านก็ถึงลงไม้ลงมือ แล้วทีนี้ พอเราไป ที่เขาจะมีเหมือนประชุม
Himmel, himmelen.
ผู้ปกครองของเด็ก แล้วเขาก็รู้นะคะว่า ลูกเราทำการบ้าน
Ja, ok.
พอทำการบ้านเสร็จ ไปส่งก็ถูกหมดไม่มีผิดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่อันนี้มันเป็นผลเสียให้กับเด็ก
Ikke
เพราะว่าเวลาส่งการบ้านก็ถูกหมดอะ
Nei.
แต่เวลาผลสอบนะแม่พ่อไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ แล้วลูก มันก็ทำไม่เหมือน
Tore har ikke helt form, så.
เท่ากับตอนที่ส่งการบ้านว่าทำไมก็ไม่มีผิดเลย แล้วพอลูกเราไม่เข้าใจ ทีนี้ครูเขาก็รู้ ก็ว่าเป็นการที่แม่พ่อที่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอ
30.
ออกจากโรงเรียนเขาก็พูด เหมือนว่ามาโทษว่าเป็นเพราะเรา
Var aldri reise, da, fra
ที่
landet
ลูก
og
ที่เขาโดนต่อว่า ก็เป็นเพราะเราอะไรเงี้ย แต่เราก็เงียบ เราก็ไม่พูดอะไร แล้วพอมาทีนี้ พอเขาพูดแบบนี้บ่อยเราก็แบบว่าก็รำคาญอะ
Ikke sett Ida
ส่วนความรู้สึกเนาะ
var
เขาก็ว่ารำคาญ แล้วก็ไม่อยากนั่งกับเขาในบนรถนะคะ แบบว่ามันจะเป็นรถไฟนะคะ ที่นั่งกลับบ้าน
Tore han er så
ว่าทำไมถึงต้องถึงเรื่องถึงตำรวจ
Han har hatt korona, men det
นั่งรถไฟกลับบ้าน
Så snart et år siden han var syk.
เขาพูดมาก เราเบื่อเราก็ลุกจากที่เรานั่งกับเขาอะ เพราะคนเรามันโกรธอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ลุกไปนั่งที่อื่นอย่างเงี้ย พอเราไปนั่งแล้วเขาไม่ให้เราไปนั่ง เขาจะให้เรานั่งกับเขาเพื่อเขาจะได้ระบาย
Hva han skal gjøre.
แต่เราก็ไม่อยากนั่ง แล้วทีนี้เขาบอกเขาเรียกมานั่งนี่ มานั่งนี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แต่เขาก็พูดภาษาสวีเดนนะคะ แล้วเราก็ไม่ไปเราก็บอกว่าไม่นั่งฉันจะนั่งตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วพอดีมีผู้หญิง คนสวีเดนนะคะ แต่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยนะคะ เขาจะถือว่าผู้หญิงก็สามารถ
Ja, nei, det
พูดอะไรได้ ถ้าผู้หญิงพูดว่าไม่ก็คือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
er mulig det kanskje reise litt unger.
เราจะไม่ บังคับกันไม่ได้
Og det ser for neste før eller etter påske.
แต่ถ้า เหมือน บางทีประเทศเราประเทศไทยก็เรื่องผัวเมียกันอะไรอย่างเงี้ยเราว่าแล้วก็ ไม่มี
Kan jo
อะไรว่าเรื่องผัวเมียไม่ต้องมายุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็พูดได้ แต่ที่นี่มันไม่ได้แล้วทีนี้พอเขา
se litt på
พูด
passe før eller etter påske.
ผู้หญิงนั้นบอกว่าเขาบอกว่าไม่ไม่เธอไม่ได้ยินเหรอ อันนี้ประเทศสวีเดนนะเขาพูดแบบนี้กับแฟนเนาะ
Nei.
ประเทศสวีเดนเธอจะมาบังคับเขาไม่ได้เขาบอกว่าไม่ก็คือไม่อะไรเงี้ย พอทีนี้เขาโกรธผู้หญิงนั้นอยู่แล้วเขาก็ด่าผู้หญิงไงพอเขาด่าคนสวีเดนแต่ที่นี่ด่าเขาไม่ได้ไง
Ja, for jeg fortsatt flybilletter og sånn, og
พอเขาด่า แล้วผู้หญิงคนสวีเดนน่ะเขาก็โกรธเนาะ
flyet
แล้วพอ
i morgen.
โกรธแล้วก็มี
Og se på Drevhuset og så
ปากเสียงกันกับผู้หญิง
tilbake.
แล้วแฟนก็ขู่เขาไงทีนี้ ผู้หญิงนะเขาก็โกรธมากเลยเขาก็ พอรถหยุดอะนะคะ
Ja, det er sikkert godt senere påske.
เขาก็ออกจากรถเลยเขาออกจากรถ แล้วก็
Ja. Ellers er det bra.
ไป เขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งตำรวจ
Ja.
เขาพูดอย่างนี้
Og så var det møte var med fra Dugnaden og
ผู้หญิงเราก็ไม่คิด ว่าเขาไว้ทำเขาจะทำจริงค่ะก็ไม่คิดว่าเขาจะทำจริงนะคะ
sånt, på da.
เขาบอกเขาจะไปแจ้งความ เพราะว่าแฟนเราน่ะไปขู่เขา
Og da er det mulig
อะไรอย่างเงี้ย
Ja, eller litt eller hva som helst.
ทีนี้เราก็กลับยังไม่ได้กลับบ้านนะคะขอโทษที
Nei.
เรายังไม่ได้กลับบ้านก็ไปแวะร้านกาแฟ ไปแวะร้านกาแฟก็ไปสั่ง
Jeg må jo vite litt, eller må jo vite litt.
กาแฟมาดื่ม กันคนละแก้ว แต่เขาไม่ ได้ดื่มกาแฟอย่างเดียวเขาก็ไปซื้อเหล้ามา
Tenker heller å bli voksen og sånn, så man vet jo litt hva man går Man må jo
เหล้าคล้ายๆ กับว่าเหมือนวิสกี้นะคะเขาก็มาใส่ในขวด
Det er ikke ment å gå i kista ennå, men
ใน แก้วกาแฟ
det er jo greit å
เขาดื่มหมด แล้วความกลัว
vite en del ting.
ที่โดยที่ไม่พูดกันเขาบอกว่า เหมือนที่สุภาษิตเขาบอกว่าอย่าตีตนไปก่อนไพร่อะไรเงี้ยที่เขาบอกเนาะเออเองคิดเองเออเอง
Altså, jeg må jo være tilbake til garasjen, da, som jeg skal rydde, og så var det noen gamle
อะไรนะทำนอง นี้ ก็เหมือนกันนะ คะ ทีนี้ พอเขานั่ง กิน
bånd og noen sånne gamle
เรานั่ง กินนั่งดื่มกาแฟกัน
skolebarnehager og sånt, som jeg forstår.
เขาก็พูดแล้วชี้หน้าเราอย่างเงี้ย
Kanskje jeg kan lage et
พอเขาชี้หน้าสาเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะเธอนะ
programmeropplegg for det som
ที่ฉันน่ะผู้หญิงแก่เมื่อกี้ก็ขู่ฉันอีกว่าจะไปแจ้งตำรวจก็เป็นเพราะเธอทุกอย่างก็เป็นเพราะเธออะไรเงี้ย
konserter for den
อะไรเธอก็ทำอะไรก็ไม่ดีอะไร สร้างแต่ปัญหา ฉันโดนว่า ทั้งที่โรงเรียนแล้วดูที่มาเนี่ยบนรถเนี่ยก็ยังโดนอีกอะไร เงี้ย
Jo, han hadde jo noe forbindelse med NRK, så han skulle jo
ทั้งที่ มันไม่ใช่เราทำนะคะ
Han hadde noe kjente der, så da skulle han få inn noen flere
พอผลสุดท้ายรู้ไหมเขาพูดแบบนั้นเสร็จ
konsert. Det ble jo ikke
เขาก็ชี้หน้าสาอีกเขาบอกว่าเนี่ยเธอรู้ไหมถ้ากลับบ้านอะไร
på TV, da, det ble radio.
จะเกิดขึ้นเธอต้องรู้
Han hadde spilte jo en Springsteen-konsert også, som er helt fantastisk, og en annen konsert.
เข้าใจไหมในโมเมนต์อันนั้นอะที่สาคิดที่เขาชี้หน้าว่าถ้ากลับบ้านรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น
Han har jo snart 27 sånne
แต่เขาพูดแค่นี้เราก็ไปตีไปเอาเองเราก็กลัวไง
solister
เพราะเราตบตีกันก่อนออกบ้านแล้วเราก็คิดว่าโอ้โหทีนี้กลับบ้านของมันเอา
En sånn konsert i året.
กูตายแน่
Han jobba ikke lenger, så spilte
ความคิดนะคะกลัวมากๆกลัวสุดๆแบบว่ากลัวเขานะคะตอนนั้น
Winston utland og
สาก็ไม่รู้จะคิด
mye.
ยังไงเนาะสาก็กลัวก็ลุกพลึบขึ้นเลยพอลุกสาก็คว้ากระเป๋าก็วิ่ง ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นหนังทีน่าไหมคะ ทีน่าทาเนอร์
Og Reidar og
ที่โดนผัวตบตีอะไรเงี้ยแล้วก็เขาวิ่งหนีอ่ะ
sånn. Nei, ellers ikke ha det blitt
มันเหมือนทำนองในโมเมนต์นั้นเลยสาก็กลัวมากๆเลย แต่
Akkurat det hadde han ikke, altså.
พอเขาพูดเงี้ย
Han tok ikke alt musikken.
ก็คว้ากระเป๋าตัวเองลุกขึ้นก็แล้วเขาก็ถามว่าเธอจะไปไหน
Det var alkoholen og Reidar
เธอจะไปไหนอะไรเงี้ย
resten.
เราความกลัวนะมันพุบขึ้นสมอง มันพูดอะไรไม่ได้ไงสาก็วิ่ง
Ruth og spilte Han hadde hørt det hele.
ออกจากเขาไปเลย พอ วิ่งออกจากเขา
Og gitt, hadde ikke vært med Ruth, så hadde jeg vel vet ikke hva som hadde.
ไม่รู้สาไม่รู้ว่าสาจะไปไหนอะตอนนั้นอะ เห็น ป้ายนะคะเห็
Men jeg hadde mange dårlige venner sånn sett, sånn drikkevenner, da.
นป้ายเหมือนตราเหมือน ว่าเป็นตำรวจแต่
De drakk jo så fælt ikke
สาก็อ่านไม่ได้เนาะเพราะว่ามันความกลัวมันก็มองเห็นแค่เหมือน
Dette er kollegaene.
ตราเหมือนตำรวจเหมือนอะไรเงี้ย
Det var ute på mye.
ก็เปิดประตูเข้าไปคิดว่าเป็นสถานี ตำรวจ
Men var jo aldri beruset eller dårlig på
ก็ว่า จะไปขอความช่วยเหลือ เปิดประตูเข้าไปก็ไปแล้วทีนี้เขาวิ่งกับเราไม่ได้เพราะเขาต้องจ่ายเงินที่เราไปดื่ม กาแฟ
Ja, så det tok jo da veldig seriøst, tydeligvis.
พอทีนี้เขาทำแบบนั้นเนาะเขาจ่ายเสร็จเขาก็วิ่งตามเราไงไอเราก็กลัวสุดๆแล้วเนาะ ความกลัว ขึ้น มันก็จะเข้าไปตรงนั้นแล้วก็มันดันมีบันไดไงมันเป็นบันไดหมุนอย่างเงี้ยขึ้นไปหาก็วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปเอาพอวิ่งขึ้นไปถึง
Han
ข้างบนที่สุดอะนะคะ มันก็จะมี
Ja da.
เป็นเหมือนออฟฟิศนะ
Ja.
เป็นเหมือนออฟฟิศ
Det var noe av det beste.
แล้วก็มันปิดมันไม่สามารถเปิดเข้าไปได้เขาล็อกไง มีคนอยู่ข้างในอยู่สาเห็นคนอยู่ข้างใน แต่สาจะลงไปสาก็กลัวแฟนไงสาก็ไม่กล้าลง
Han prata så mye så fikk nesten ikke han skulle
เนาะ แล้วประตูมันล็อกสาก็ไม่รู้จะทำยังไง
komme seg musikken, så han kom hjem og
สาก็กลัว สุด สาก็ทุบประตูน่ะ
han sto og prata, han skulle Og så sto han og prata her i en halvtime etterpå, og jeg sto og frøys og
ขาทุบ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  ประตู แบบ สาก็ไม่รู้ว่าหน้าตัวเองเป็นแบบไหนในสภาพนั้นเนาะ แบบกลัวกลัวมาก
Ja.
พูดถึง
Det var langt. Han var på sånn
เขาก็มาเปิดประตูให้สา
historiebok fortalte om
นะคะพอมาเปิดประตู
den og den og
แล้วเขาก็เอาขาเข้า
damer.
แต่แฟนสามาแล้วประตูเขาก็ปิดเขาไม่ให้เข้าไงเขาไม่ให้แกเข้า ทีนี้เขาก็เอาสาไปนั่งตรงโซฟาตรงเก้าอี้นะคะ
Da var jeg
ให้สานั่งนั่งพักก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
Plutselig så dukka
มีอะไรเหรอ
ringte og sa at nå vil han komme.
แบบ ในตอนนั้นน่ะ
Og han kom med blomster og snakka så mye.
คือ สากลัว สุดๆแล้วก็
Han var så noe som
มันเหมือนติดอ่างเลยสาพูดไม่ได้ สาพูดอะไรออกมาไม่ได้ สาก็บอกว่าฉันไม่ออกไปนะ ฉันไม่ออกไปนะ แค่พูดแค่คำเนี่ย ฉันไม่ออกไปนะ ฉันไม่เอา ฉันไม่ไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเราไม่ปล่อยเธอออกไปหรอกเธอไม่ต้องกลัว เธอ อยู่ที่นี่มีอะไรก็ค่อยๆค่อยๆพูดว่ามีอะไรเหรอ มีอะไรเกิดขึ้น เรายังไม่ทันพูดอะไร เปิดปากพูดอะไร แฟนเขาก็อยู่ข้างนอกประตู อันนั้นเป็นผัวเธอเหรอ เขาถาม แล้วก็บอกว่าเราก็แค่ผงกหัวเนาะ แต่เรารู้ว่าเขาสื่อสารเขาได้แต่เราก็แค่ผงกหัว แล้วพอเรายังมาพูดอะไรยังไม่ได้ ไอ้แฟนมันก็อันนี้แหละที่เขาบอกว่า
Så moderen hun liksom
เหมือนเราก็ คิดเองเออเอง ไง
seg selv og alt
แต่เขาอาจจะไม่ให้เราพูดอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราเห็นเขาเพราะความกลัวเนี่ย เราก็เลยนั่งอยู่นั้นแล้วก็พูดอะไรไม่ได้ แล้วทีนี้เขาก็แค่เอามือเนี่ยทำแบบเนี้ยเขาก็เอามือมาปิดปาก ไม่เหมือนว่าไม่อยากให้เราพูดอะไรอะไรเงี้ย แล้วนำซ้ำเขาแค่เพิ่มเหมือนปิดปากอย่างเงี้ยไม่พอเขาก็ทำเหมือนเฉือนคออย่างเงี้ย แต่ความคิดของเรามันก็ไปได้ทุกอย่างความคิดของคนนะใช่ไหมคะเพราะเขาทำแบบนั้นแล้วเราก็โอ๊ย
Så jo at kongen var der i
ไม่รู้จะพูดยังโอ๊ยตายแล้วเขาคงจะฆ่าฉันแน่เลยฉันไม่กล้ากลับฉันไม่กลับนะฉันไม่ไปนะฉันไม่ออกอะไรเงี้ยเราก็จะพูดแบบนี้
Kong Sonja Jo, for dette var jo
แบบว่าสั่น สั่นแล้วกลัวมากๆแต่ความรู้สึกตอนนั้นอ่ะ
jo åpningskonserten med dirigenten, da. Mariss Jansons, som
มัน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
var hoveddirigent etterpå, da.
แต่เขาก็ไม่ปล่อยสาออกไปนะคะ
Han
แล้วก็พอสานั่งแล้วก็ แต่เหมือน ใจเนี่ยมันสั่นสั่นสั่นแล้วก็พูดติดพูดไม่ได้ พูดอะไรแบบว่าจะพูดอะไรจะเล่าอะไรแบบไม่ได้เลยตอนนั้นนะแต่ก็อึกอึกอักอักอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนั่งที่นี่พัก เขาก็คง แล้วสาก็เห็นเขาเข้าไปเขาก็โทรศัพท์ แต่สาก็ไม่รู้ว่าทีนี้เขาก็ดันโทรไปที่ เป็นยามข้าง ล่างนะคะ
Det altså.
ยามมาเอาเขาลงไป พอเอาลงไปแล้วทีนี้เขาก็ว่าให้สานะกลับบ้านได้ ตอนนี้เขาโทรแล้วก็ยามเอาเขาไปแล้วตำรวจมาเอาเขาไปแล้ว
Ja, det var hyggelig at du
นี่แหละค่ะสาถึงว่าเรื่องถึงตำรวจ
Ja, jeg har flere CD-er da, som jeg kanskje kan kopiere eller
แต่ว่า มันยัง ไม่จบนะคะ ตำรวจมาเอาเขาไปแล้ว เดี๋ยวยังไง อันนี้สา ก็
Han hadde vel noe svart-hvitt
มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเหตุการณ์เป็นยังไงว่าทำไมถึงตำรวจ
og VLLO
อันนี้
Det var så mye prat rundt det
สาก็มาบอกว่ามันเป็นแค่ความที่เรา
greiene der. Og så har jo far vært med to filmer.
คิดที่เราไม่ได้พูดให้เข้าใจกัน
Ja, han var med to filmer.
เขาก็อาจจะมีปัญหาอาจจะต้องการความช่วยเหลือ
Sommeren og Elsa i og så var det en pacemaker
แต่ถ้าเราไม่
Og Sommeren og Elsa.
พูดกันมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
Da var han jo veldig ung.
กับ ชีวิตของทุกคนมันก็ต้องโดนเหมือนสา แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พูดกัน
Og så prata han med far,
แต่เขา ก็มีส่วน
han var så redd for å fly, vet du.
ดี
Så han, når orkesteret skulle ut på turné og sånn, så måtte far ta toget.
ก็มีเยอะส่วนเสียก็ มีอันนี้เราก็
<laughs> For at han har flyskrekk.
คนเราถึงจะดีจะร้าย
Så det måtte far ta toget.
แต่สาไม่ว่าจะมาโทษเขา หมดนะคะ
Da han ja, flyskrekk.
สาก็ถือว่าเป็นที่เราไม่เข้าใจกัน ได้ไม่พูดไม่ปรึกษานะคะ ค่ะคลิปนี้สาก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆ เดี๋ยวมันอาจจะยาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆ
Ja, vi
ก็จะเบื่อนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจเรียกว่าอยากรู้ต่อว่าต่อไปเป็นยังไงที่เขา
Ringe meg om en uke igjen, så
ตำรวจมา
han skulle
เอาตัวเขาไปแล้วมีอะไร เกิดขึ้น
kopiere, han fikk lånet
เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสาก็จะมาเล่าต่อนะคะ ว่า
Han finne noe nye til meg.
หลังจากที่ตำรวจเอาไปแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามที่มารับฟัง ที่สาเล่าให้ฟังอันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาในช่วง
Ut av markedsføre seg som konsept. Men han var jo
18 ปีนะคะ ที่ไม่ได้กลับ ไทยก็โดนแบบนี้เดี๋ยวมาฟังกันต่อค่ะ
vel så bra kunstner som faren sin, men
จนที่ถึงสุดท้ายที่
å markedsføre seg.
เลิกล้างกันนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Far var jo et vidunderbarn, kalte.